วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้ทำเพื่อโฆษณาแต่อย่างใด ไม่เหมาะกับเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เอาแล้วครับ ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยหัวใจคันโยกกันอีกเช่นเคยนะฮะพบกับผมเฮียตาและ pg คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือมากับเกม Fortune Tiger ของค่าย pg นั่นเองนะจ๊ะ โอเคครับผมมาแล้วก็มากันเลยนะฮะ วันนี้เรามากับทุน ห้าร้อย นะครับ ก่อนอื่นก่อนใดไปดูที่ตารางการจ่ายเงินรางวัลกันก่อนนะครับ สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ครับ ต่ำสุดอยู่ที่ สาม แล้วก็ไล่มาเป็น ห้า แปด สิบ ยี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อย แล้วก็ สองร้อยห้าสิบ ตามลำดับนะครับ อันไหนวะ อ่าอันนี้ <laughs> โอเคนะครับ มากันเลยนะฮะ มาพบกับเสือฮะ อดีตเกมยอดฮิตแบบฮิตฮิตติดลมบนสุดๆนะครับ ของทุกเว็บสล็อตเลยเนาะ ย้ำนะครับว่าทุกเว็บสล็อตเลยนะครับไม่ว่าจะเว็บตรงเว็บเอเย่นเว็บเซิร์ฟนอก เว็บเซิร์ฟแตกนะครับ เซิร์ฟแตกก็คือเซิร์ฟ demo นั่นเองนะฮะ ขออภัย <laughs> นะครับ มาครับผมวันนี้ เอ้ย สวย มาถึงก็เปิดไปก้อนหนึ่งฮะ ร้อยหนึ่งจ้ะ เริ่มมาฮะ เริ่มมา เฮ้ย นั่นแน่ คุณหลอกดาว มาอีกแล้วครับ การหลอกนะ <coughs> เฮ้ย หมุนหลอกรัวๆเลยว่ะ ตอนนี้นะครับ โอ้โห หมุนหลอกกี่รอบวะนะ อืม คุณหลอกดาว นะครับ ต้องบอกว่าในช่วงนี้นะ เกมเสือนะครับ กลับมาแตกมากๆนะครับ มีคน มี user เนาะ ได้มาจากเกมเสือไปไม่ต่ำกว่า สิบสี่ คนนะครับ ก็ต้องบอกว่าโอเคแหละนะ มันก็เป็นช่วงของมันนะตามปกตินะครับ บางเกมอยู่กลับมาดีนะครับ บางเกมก็อยู่จากใหม่ๆกำลังดีๆก็แย่ซะงั้นนะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยในเกมตระกูลสามแถวสามเพลาเอามาอีกร้อยหนึ่ง เอาวะ ซึ่งเกมในตระกูลสามแถวสามเพลาแบบนี้ โอ้โห มาอีกดิ พันสองจ้ะ โอ้โห เข้าอย่างโหดครับ ไปจ้ะ ไปที่เบ็ดสิบนะครับ รุนแรงใช้ได้นะครับ ต้องบอกว่าเกมตระกูลสามแถวสามเพลาเช่นเกมตระกูลโดดทั้งหลายนะครับ รวมถึง Totem Wonder ด้วยเนาะ ก็จะบอกว่าเป็น ก็จะบอกว่าเกมพวกนี้เนี่ย อ่า มันก็ยังเป็นที่นิยมมาอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ปัจจุบันโอเคแหละ แสงจะฉายไปทางของน้องกระต่ายมากกว่า เพราะน้องกระต่ายนะมีฟีเจอร์ ขอ ขอขออภัยครับ ฟีเจอร์หลักของมันที่เป็นเรื่องของตัวเลขนะ ตัวเลขสุ่มมาเกินห้าอันว่าจะตำแหน่งไหน เอาจำนวนในตัวเลขมารวมกัน แล้วก็ได้เป็นเงินเลยทันทีนะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยโอเคแหละ มันอาจจะดูดีกว่าในบางมุมนะครับ แต่ว่ายังไงก็สู้เกมที่กำลังมาไม่ได้แน่นอนนะครับ ซึ่งก็ช่วงนี้ครับ ก็เสือกำลังมาจริงๆ และก็โอเคมึงหลอกกูอีกรอบ อื้อหือกำลังจะดีใจเลยเชียว ได้มาครับ สิบหก บาท ขออนุญาตไปที่ bet สามสิบเลยนะครับ อือหือ อ่าสำหรับใครนะถามหา trick นะครับ จะรู้ได้อย่างไรว่าเกมว่าเกมไหนกูเล่นได้นะ แล้วก็มาครับผมคูณสิบมาพันห้า นะครับ คนอาจจะอยากรู้ว่า เฮ้ยกูจะรู้ได้ไงเกมไหนกูเล่นได้นะครับ สูตรในเว็บเชื่อได้ไหมนะครับ สูตรในเว็บเนี่ยมันเป็นการประเมินแบบหยาบๆเนาะก็อาจจะไม่ดีเท่าคนไทยนะครับ คนไทยที่เล่นได้เนี่ยก็ไปดูกันนะครับ อ่าเราอาจจะอยู่ในกลุ่ม something นะครับ กลุ่มหรือกลุ่มเว็บสล็อตใดๆที่เข้ามาแชร์ว่าเฮ้ยเกมน้องแตกเกมนี้แตกเอ้ยหกพัน โอ้โหมาอีกรอบ เราอาจจะไปอยู่กลุ่มนะฮะเกมนั้นแตกเกมนี้แตกอะไรเงี้ยนะแล้วมีคนมาแชร์กันแล้วก็จะไปเล่นตามอย่างนั้นก็ได้หรือถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจนะไปนั่งค้นคงค้นหานะครับก็ ติดตามนะฮะกด subscribe ช่องเฮียต่ายแล้วกดกระดิ่งไว้นะครับแล้วก็มาดูนะ อาจจะได้รู้นะครับว่าวันนี้เกมไหนมานะว่าถ้าเป็น pg เนี่ยผมจะลงแต่เกมแตกเท่านั้นนะครับเพราะว่ามีเวลาอัดคลิปเนาะ เออสวย มา สองหมื่นห้าครับอือหือ เอ้ยเอ้ยโอเคประมาณนี้ละกัน นะฮะเบสเซ็ตกำไรฟันไปทั้งหมดประมาณ สามหมื่นสามพัน นะฮะ โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ถ้าอยากเล่นเกมอะไรพิมพ์มาบอกกันได้นะฮะแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เฮียเล่นอยู่ที่ไหนก็เชิญเลยครับผมคอมเมนต์ปักหมุดนะจ๊ะ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่เล่นมาทั้งหมดนี้ไม่มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนนะครับเล่นไปเพื่อความสนุกเท่านั้นเนาะ โอเคผมสำหรับวันนี้เฮียแต่ไลฟ์ pg ได้กำไรสบายใจไปก่อนนะครับบ๊ายบาย